สงครามอิสราเอลอิหร่านครั้งนี้นั้นเนี่ยอาจไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองธรรมดานะครับแต่คือฉากหลังของการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ในโลกคริปโตนะที่ไม่ใช่แค่ Bitcoin เท่านั้นแต่ยังรวมถึงเอาคอยอย่าง Cardano และ XRP ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการประสานเครือข่ายเข้าด้วยกันนะเพื่อสร้างระบบนิเวศข้าม chain ที่ใหญ่มากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของคริปโตนะครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและ macroeconomic ครับคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะครับ สงครามที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ตอนนี้ระหว่างทางด้าน อิสราเอลนะครับและ อิหร่านนะ ช่วงนี้นั้นเนี่ยหลายคนสงสัยว่าสงครามที่เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางจะเป็นจุดจบนะครับของ ตลาดกระทิงขาขึ้นรอบนี้หรือเปล่านะครับแล้วเราควรจะกลัวหรือซื้อเพิ่มไหมนะครับ ซึ่งจริงๆถ้ามองข้อมูลในอดีตย้อนกลับไปในช่วงโควิดหรือสงครามรัสเซียยูเครนนะตลาดคริปโตก็ไม่เคยหยุดนะเพราะสิ่งที่ผลักราคาขึ้นจริงคือสภาพคล่องทั่วโลกนะครับ พูดถึงสภาพคล่องแล้วนั้นเนี่ยลองมาดูกราฟนะและตัวเลขของ Bitcoin ตอนนี้บอกอะไรเราบ้างนะครับ ราคานะของตัว Bitcoin แน่นอนนะครับก็ยังสามารถที่ยืนอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้อยู่นะครับและยังยืนอยู่เหนือ หนึ่งแสนห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐได้อยู่นะถึงแม้จะมีแรงกดดันนะจากข่าวของสงครามนะครับส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะที่ Bitcoin เนี่ยก็วิ่งขึ้นลงตามเหมือนกันนะครับ ฟื้นนะแบบ V-shape recovery นะในช่วงที่ทำประกาศ เรื่องของสงครามภาษีนะครับก็สะท้อนนะว่าเม็ดเงินยังอยู่ในระบบนะครับแล้วเม็ดเงินทั้งหมดที่ไหลมาจริงๆนั้นเนี่ยมันมาจากไหนนะถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นั้นเนี่ย เราเข้าสู่ช่วงตลาดกระทิงรอบใหม่นะก็คือรอบนี้เนี่ยหลังเฟดนะหยุดขึ้นดอกเบี้ยเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับและประเทศมหาอำนาจทั่วโลกต่างกลับมาผ่อนคลายนโยบายการเงิน ก็เรียกว่าแบบไม่เป็นทางการนะแต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของตัว เอ่อ global นะครับ liquidity หรือสภาพคล่องทั่วโลกนั้นเนี่ยกำลังพุ่งขึ้นนะแบบเห็นชัดอย่างที่เห็นในกราฟที่ผมแชร์อยู่นี้นะโดยเฉพาะจากฝั่งเอเชียและยุโรปนะครับซึ่งส่งผลโดยตรงกับสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตและหุ้นนะครับ ดัชนีเงินดอลลาร์สหรัฐหรือ ดี เอ็กซ์ วาย ก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงนะซึ่งเป็นสัญญาณคลาสสิกของตลาดขาขึ้นนะครับของตลาดคริปโตนะครับหรือสินทรัพย์เสี่ยงขาขึ้น เพราะเมื่อดอลลาร์อ่อนนั้นเนี่ยความต้องการลงทุนในสินทรัพย์อื่นก็ยิ่งสูงขึ้นด้วยนะครับ และจริงๆตัว เอ็ม ทู Money Supply เนี่ย จากเว็บไซต์ข้อมูลจากเว็บไซต์นะผมไม่ได้เปิดไว้ของเฟดเนี่ยก็ ขยับขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งก็แปลว่ากำลังมี คิว อี แบบแฝงนะซึ่งเกิดขึ้นผ่านเครื่องมือต่างๆนะครับโดยสื่อนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้พูดถึงนักนะครับ ซึ่งคำพูดสุดท้าย คำพูดที่ว่าสุดท้ายขีปนาวุธ ลูกสุดท้ายของตลาดก็คือ คิว อี นะของ Steven Harris นักวิเคราะห์ตลาดระดับแมคโครและเทคนิคชื่อดังผู้ก่อตั้งและนักกลยุทธ์หลักของ Norman Trader นะครับ จึงอาจไม่ใช่คำพูดเกินจริงนะและแน่นอนว่าถ้าเงินยังถูกอัดฉีดเข้าสู่ระบบนั้นเนี่ยโลกยังเต็มไปด้วยสภาพคล่องนะบิตคอยน์และสินทรัพย์เสี่ยงก็มีโอกาสฟื้นต่อนะครับแต่คำถามแต่อีกคำถามคือตอนนี้ใครกำลัง ซื้อบิตคอยน์อย่างเงียบๆอยู่นะ แน่นอนนะครับก็กลุ่มวาฬต่างๆนะครับดูจากกองทุน Spot Bitcoin อี ที เอฟ นั่นเนี่ยก็เป็นบวกอย่างต่อเนื่องนะครับ Ethereum เองก็เป็นบวกอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะสำหรับตัวกองทุน Spot อี ที เอฟ ของ Ethereum นะครับ ข่าวมาวันนี้เนี่ย Michael Saylor นั่นเนี่ยก็ซื้อ Bitcoin เพิ่มนะในช่วงที่เกิดแรงกดดัน จากสงครามที่ตะวันออกกลางอยู่ตอนนี้นะครับ Trump Media เองนั้นเนี่ยก็เพิ่งผ่านด่าน เซกนะเพื่อระดมทุน สองจุดสาม ล้านนะครับ สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ <coughs> ก็ Truth Social เองก็มีข่าวนะว่าเตรียมเปิดตัว Bitcoin อี ที เอฟ ด้วยนะ ขณะที่ Coinbase นะครับและก็ Exchange เจ้าใหญ่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเก็บค่าธรรมเนียมแบบโหดนะจนเทรดเดอร์หน้าใหม่แทบหนีนะครับ ก็ผู้คนนั้นเนี่ยก็ มานะครับซื้อผ่าน อี ที เอฟ แทนนะไม่ว่าจะเป็น BlackRock Fidelity หรือแม้แต่ Invesco นะครับกับเสนอค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่าหลายเท่านะครับแถมยังได้แบรนด์ความน่าเชื่อถือของ Wall Street หนุนหลังทำให้นักลงทุนรายใหญ่เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมจากการซื้อผ่าน Exchange ไปสู่ อี ที เอฟ แทนนะครับ และยังไม่หมดเท่านั้นนะนะ ล่าสุดนั้นเนี่ยทางชาวกินสันนะครับ ผู้ก่อตั้ง Cardano ออกมาเปิดเผยว่ากำลังเดินหน้าแผนประสาน XRP เข้ากับเครือข่าย Cardano แบบจริงจังนะครับหนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือการรองรับ อาร์ แอล ยู เอส ดี นะซึ่งเป็น Stablecoin ที่มีความเชื่อมโยงนะกับ Ripple บนเครือข่ายของ Cardano โดยจะสามารถใช้งานผ่านกระเป๋าเล็ก Wallet ที่เป็นกระเป๋าอย่างเป็นทางการของ Cardano ได้โดยตรงนะครับ ชาวยังเผยว่าทีม พัฒนากำลังวางแผนแบบ Glacier Drop นะซึ่งเป็นแนวคิดการปล่อยฟีเจอร์หรือเหรียญแบบเป็นเฟสนะเพื่อให้แน่ใจว่าการประสาน XRP จะไม่กระทบเสถียรภาพของเครือข่าย Cardano นะครับสิ่งนี้ไม่ใช่แค่การเชื่อมต่อ XRP เท่านั้นแต่รวมถึงการเปิดประตูสู่การใช้งาน DeFi ของ XRP บน Cardano อย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น lending yield หรือแม้แต่กระทั่งการสร้างบริการทางการเงินแบบใหม่ด้วย liquidity XRP นะครับ เมื่อ Ripple Based Asset เข้ากับ Cardano โดยตรง เท่ากับว่าทั้งสองเครือข่ายจะสามารถแชร์ liquidity กันได้นะ เปิดช่องให้ Cardano เข้าสู่ตลาดนักลงทุน XRP ทั่วโลก และช่วยให้ DeFi ของ Cardano โตได้มากขึ้นด้วยนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นตอนนี้นะ เราจะเห็น bull run รอบนี้นั้นเนี่ยเกิดความร่วมมือนะของ บล็อกเชนต่างๆมากขึ้นนะ มากกว่าที่จะโต้แย้งกันไปกันมาเหมือน bull market รอบที่แล้วนะครับ โอเค นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่มาแชร์เพื่อนนะครับ ตอนที่ผมทำคลิปนี้ Bitcoin เอ่อดูเหมือนจะใกล้ๆจะไปแต่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะวันนี้ ยิงไปที่ เอ่อ หนึ่งแสนเจ็ดพันสองร้อย เหรียญได้แล้วนะสำหรับ วันนี้นะครับ ก็วิ่งอยู่ประมาณสัก พันเจ็ด อ่า หนึ่งแสนเจ็ด หนึ่งแสนเจ็ดพัน เหรียญนะครับ ระหว่าง หนึ่งแสนห้าพัน เหรียญถึง หนึ่งแสนเจ็ดพัน เหรียญนะ การวิ่งในช่วงวันนี้นะครับ Ethereum เองก็ ฮอตไม่แพ้กันนะ วันนี้พุ่งขึ้นมาประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใกล้จะ เกิด Golden Cross อยู่เหมือนกันนะ เส้นสีส้มเนี่ยดูเหมือนกำลังจะตัดขึ้นเส้นสีขาวเป็น Golden Cross นะครับ XRP วันนี้ขึ้นมาประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ สองจุดสองห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับ โซน่าเองวันนี้ก็ขึ้นมานะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Cardano วันนี้ขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค นั่นก็เป็นภาพรวมของตลาดคริปโตนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะครับ จะไม่พลาดข้อมูลและข่าวเด็ดในวงการคริปโตและ Macro Economic ครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ